ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วนะครับใน Toilet Tower Defense นะครับ วันนี้ผมมาเล่นกับ เอฟ ซี ของผมฮิปโป ฮิปโปโปเกมอน เอฟ ซี ผมมาไม่ครบมีแค่ฮิปโปโปเกมอน เป็นไงล่ะฮิปโปโปเกมอนเขาโดนหน่อย ฮิปโปโปเกมอน กินอะไรเยอะเกินไปเนี่ย ฮะ ผมบอกว่ากินหมูเยอะหรือเปล่าเนี่ย เอาไว้ ไว้โกงโกงแมป โอ้โห กระโดดกระโดดเด้งเด้งเด้ง เฮ้ยตอนตอนนี้ผมมีที่แอบแล้ว เฮ้ยผมบอกว่าเป็นซ่อนแอบ โดนยิงไม่เป็นไรเพราะ ไม่โดน อุ้ยมันไม่เป็นไรแล้ว ตอนเนี้ยหลุด เอ้ยเอ้ย skip มาหน่อย skip ก็ skip มา ไม่ไม่ไม่ เขาเข้าไปชิวๆเขาเข้าไปก่อน เออ green laser มาเลย green laser green laser green laser ผมชวนเขาเล่นซ่อนแอบแป๊บนึงนี่เล่นซ่อนแอบกันไหม การถามด้วยว่าเล่น โอ้โห ผมถามเขาเขาแล้วเขาบอกได้ครับ ถ้าผมเป็นคนซ่อนน่าน่าจะไม่ โอ้โห ตัว ตัวใหญ่เกิน โอเคนะ ไม่เล่นโอเคโอเค เออนับ โอเค เดี๋ยวผมบอกให้เขานับนะ นี่นับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับ One two four one two four สี่ เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ โอ้โห มันมีเยอะนะ แบกแตกเดี๋ยวไปบอกเขาก่อน เนียนเนียน เอาให้เนียนเอาให้เนียนเอาให้เนียน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ จอแล้ว <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ดูทางเลย เออจ้ะ นี่ผมบอกว่าไปไปซ่อนเร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอ๋อหาเลยใช่ไหม หายังไงก็ไม่เจอมั่นใจมากใช่ไหม อย่าคิดว่าตัวเองจะมั่นใจมากนะ อย่าเพิ่งมั่นใจ อ๋อผมรู้ทุกที่เห็นว่ามาแถวๆนี้ นะดูสิดูสิดูสิ อัพก่อน อัพก่อนอัพก่อนอัพอัพอัพก่อน อัพก่อนเลยอัพอัพก่อน ไม่ใช่ มันจะแอบแอบข้างบนนะ น่าจะแอบแถวๆนี้เนี่ย เออ หาอยู่ไหนนะ เอ้ย <laughs> ตรงแมปอีกแล้ว เห็นว่ามาแถวๆนี้แสดงว่าก็ต้องลง ลงไปข้างล่างแล้วใช่ไหม อืมผมว่าน่าจะลงไปข้างล่าง แล้วก็มาซ่อนแถวๆนี้สินะ เพราะมีอยู่ที่หนึ่งคือตรงนี้นี่แหละ นะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ ตรงนี้ แถวๆนี้นี่แหละ คงจะต้องเดินตามหาอีกนาน โอ้ย เดินตามหา ตามหาไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็เจอเอง ตามหาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเองเนี่ย เอ้ยเจอเล่น เล่นดีกว่าเยอะอีก เล่นดีกว่าเยอะอีกเจอแล้วเป็นไง เล่นดีกว่าเยอะอีก เฮ้ย เจอแล้ว ข้าม โอ้โห ว่าจะ อือหือ เรียกว่าของฮิปโปโปเกมุส เดี๋ยวผมคอมเมนต์บอกก่อน อ๋อ ก็เรียกของ เอฟ ซี ผม ก็เรียกของ เอฟ ซี ผม เจ เอ โอ เนี่ย แล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีก็อลลี่เลย ข้าม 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 อืม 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 แขนเลื่อย แขนเลื่อยจะเอามาทำไม แพ้ก็แพ้ ยิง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 แพ้แพ้แพ้ลงแพ้เร็วๆโอ้โหสามตัวมาพร้อมหน้าเลย แพ้ก็แพ้นะ บอกข้ามเองอะ แพ้ก็แพ้ไปเด้อ แต่ที่รู้ๆคือเลเซอร์แดงมันทำอะไรไม่ได้ มีแต่ไททันเขามาแมนที่พ่นแกนกลางอยู่เนี่ย แล้วนี่ผมพ่นแกนกลางบ้างไม่ได้เหรอ ผมอยากพ่นแกนกลางบ้าง อ่า นั่นนั่นนั่น อืมนั่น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  อืมเร็ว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 อยากแพ้อยากแพ้อยากแพ้เร็ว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  อ้า ไม่แพ้แล้วอ่ะ แม่จ๋า แบก อุ้ย rocket rocket มาลงไปให้ให้เราแพ้ให้ได้ rocket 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 แล้วต้องแพ้ เนอต้องแพ้แล้ว เอ้ยแหลกแหลกแหลกเออเออไปเลยไปเลย rocket ไปไป yes yes เย่เย่เย่ ไม่ no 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 ไม่ rocket เข้าไปได้ yes yes สู้เย่ เมื่อทุกคนมันก็ขอขอกราบตัวลาเพียงแค่นี้กันด้วยนะครับ บ๊ายบายเลยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพ่อลูกให้ช่องพ่อลูกแคทเกมด้วยนะครับ บ๊ายบาย